วันนี้พี่มินก็มาขอพรนะคะ เสด็จพ่อทั้งสองพระองค์นะคะ เสด็จพ่อองค์อินนะคะ ท้าวมหาโกสีสักกะเทวราชนะคะ แล้วก็เสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ให้ลูกๆของเสด็จพ่อทุกคนมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ใครพบเจออุปสรรคปัญหาอยู่นะคะ เอ่อ จิตใจเนี่ย สร้างบุญกุศลเข้าไว้ สร้างบุญกุศลในที่นี้นะสร้างทันทีเลย พอมีสติปุ๊บ สลัดความคิดที่มันเกี่ยวกับทุกข์ออกนะคะ จิตใจสว่างขึ้นมาเนี่ยบุญเกิดขึ้นทันทีเลย ยังไม่ทันต้องเดินทางไปวัดไปที่ไหนเลยนะคะ สร้างโบสถ์ในใจเนี่ยเลยนะคะ สร้างโบสถ์ในใจก็คือเออให้มันมีสติขึ้นมา พอมีสติขึ้นมา มันได้ปัญญาเนาะว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องจมอยู่กับความคิดที่มันเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลานี่หว่านะคะ ที่เราทุกข์มากๆเพราะเราคิดไม่หยุด แต่ถ้าเรามีสติที่จะเท่าทันแล้วก็สลัดความทุกข์ เราไม่ได้ตั้งใจสลัดมันนะ แต่พอดีว่าพอรู้ทันมันปุ๊บ แล้วเราก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ มาอยู่กับปัจจุบันอย่างเงี้ย เฮ้ย เออ มันก็ยังไงอะ เราไม่ได้อยู่กับทุกข์แล้วนี่นา เนี่ย มันก็เกิดปัญญาตรงเนี้ยขึ้นมานะคะ มันเกิดปัญญาที่จะเซฟตัวเองว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้ตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ตลอดไป เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราพบเส้นทางนี้นะคะ ในการเซฟใจตัวเองแบบนี้เนี่ยนะคะ มันเกิดพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วมันเป็นพลังงานที่อัศจรรย์เลยนะคะ ที่เราจะเรียก จะเรียกใช้สิ่งสิ่งนี้ว่าเป็นพลังงานเสริมดวงก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราอยากจะอนุมานเรียกสิ่งสิ่งนี้เป็นการเสริมดวงนะคะ หรือจะเป็นพลังงานบริสุทธิ์ เป็นคลื่นอัลฟา เป็นอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่รู้สับรู้แสงก็คือสบายใจอะนะคะ พอมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาก็สบายใจ และทำมันบ่อยๆนะคะ ทำมันบ่อยๆ ทำมันติดต่อต่อเนื่อง ทำมันไปอย่างไม่ต้องกำหนดว่าจะทำมันกี่วันนะคะ ก็ทำมันไปเรื่อยๆนั่นแหละ ตอนนี้ยังมีลมหายใจ ณ ตอนนี้ที่นี่ทันทีเดี๋ยวนี้ อ่ะ พอก็ทำมันไปอย่างนี้นะคะ มันก็มีความสุขไปเรื่อยๆนะคะ อิสระจากทุกข์เป็นขณะขณะไปนะคะ เนี่ย มันก็เกิดพลังงานบุญอันยิ่งใหญ่ขึ้นมานะคะ ดังนั้นนะนะคะ เมื่อเราสร้างพลังงานบุญอันยิ่งใหญ่แล้วนะคะ พลังงานภายในเราสร้างอย่างเต็มที่ พลังงานภายนอกนะคะ จากเหล่าเทพเทวดานะคะ สัมมาทิฏฐินะคะ ผู้สนับสนุนนะคะ ผู้ มี ความปรารถนาที่จะช่วยเหลือมนุษย์ที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ท่านก็จะพยายามนะคะ ส่งแรงทุกๆอย่างที่ท่านสามารถทำได้มาช่วยเหลือเราเองนะคะ ดังนั้นขอให้ทุกท่านจงเป็นที่รักของเหล่าเทวดาสัมมาทิฏฐินะคะ ขอให้เป็นลูกรักของเสด็จพ่อนะคะ แล้วก็ นะคะ แต่เราจะเป็นลูกรักได้เราต้องสร้างบุญนะ เราต้องทำตัวน่ารักนะ <laughs> นะคะ และเมื่อนั้นนะคะ เราจะได้รับการคุ้มครองนะคะ การช่วยเหลือสนับสนุนของไม่ว่าจะเป็นเสด็จพ่อทั้งสองพระองค์หรือเหล่าเทวดาสัมมาทิฏฐิในพระพุทธศาสนาเองค่ะ